สื่อให้ถูกต้องหนึ่งใช้กระดาษ ชัดนะชัดนะจะแบบ เขียนได้ ขั้นที่สอง อันนี้อาจจะเขียนอะไร ใช้ไม่ได้ผล ขั้นที่สาม เขียนไม่ได้สักที เย้ ขั้นที่สามเดี๋ยวว่าเขียนให้หน่อย เขียนให้หน่อย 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 โอ้ ลืมไปดีกว่าแค่ใช้ดินสอเขียน จบ เอา โอ้ สวัสดีครับผมอยู่กับ Arthh start อีกเช่นเคยครับวันนี้ผม กำลังจะขอบคุณท่านผู้ชมมากเลยครับที่ เออ กดไลค์แต่ว่ากดไลค์แค่ สามคนเองอ่ะ ก็ไม่รู้อ่ะก็กด sub ด้วยแต่ว่าทุกคน คอมเมนต์ไม่ได้นะเพราะว่าแม่ผม ปิดคอมเมนต์อ่ะ งั้นดูดูที่การดูดีกว่าครับผู้ชม รวบ ขอประทานโทษทีครับเพราะว่าแสงแสงที่บ้านผมมันจ้ามากเลยครับแล้ว ขอประทานโทษอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้น้องร้องไห้นะครับ โอเค ผมจะบอกคำถามให้ นี่คือ การดูผม ยี่สิบห้าแล้วครับ แต่ว่าคนกดไลค์ ไม่ เออเออเออกดไลค์อ่ะ ตั้ง สามคนเองอ่ะช่วยกดไลค์หน่อยก็ปุ๊บ คลิปผมมันไม่ดีอยู่แล้วอ่ะ โอเค แค่นี้นะอย่าลืม กดติดตามให้ด้วยแล้วก็อย่าลืมดูช่องผมด้วยนะวันนี้ การดูผมห้ายี่สิบห้าแล้วอ่ะ ยี่สิบห้าครั้ง ห้าวันที่ผ่านมา โอเคว่าคลิปนี้ก็มีแค่นี้ก่อนนะอันนี้คือขอขอบคุณท่านผู้ชมมากเลยครับที่ดูช่องผมนะครับ บ๊ายบาย เจอกัน คลิปหน้าพรุ่งนี้แหละจะลง
มาทางซ้ายครับของเกอร์เกต ไปลุยมาแล้วครับติดเพื่อนครับเกอร์เกตนี่พวก
อะไรอ่ะ
วิงแบ็คขาลุยครับเกอร์เกต
เฮ้ย
วางข้ามไม่ได้ครับ
เร็ว
เออดักเข้ามาฟิโอล่า
ทีมแมนยูกับ
โบล่าครับ
ลิเวอร์พูล
ที่ไหนล่ะ
เอ้า
ไวฮัสเลอร์
อ๋อ
ทีมชาติ ออกขวาจากครอสแล้วครับฮังการีได้ตัก เข้ามาเอาแรงครับเลยไปหมดเลย
หิวน้ำอ่ะ
เกอร์เกส
ในตู้เย็นไหม อะไรตรงนี้เนี่ย ขอดูก่อน มีอะไรวะ อุ้ยนี่ไงน้ำขวดใหญ่ อืม เข้าใจ เฮ้ย ไปด้วยไปด้วย เข้าใจเก่า กล่อง กล่องเห็น เออ อิง
แต่ว่ามูรัตยาคินก็เลือกฟาเป็นแชร์ก่อน
กลัวผี กลัวผี
อดัม
ผีเข้าลงบันได
ดูครับสเต็ปโยกของสลายให้มาที่อดัมครับอดัมใช้ลูกใหญ่
ห้องน้ำเปิดพอดี เป็นไงกันบ้างครับกับคลิป บ้านใหญ่ของผมนะครับ โอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับแต่ว่า อย่าเพิ่งลืม กดคอมเมนต์ไม่ได้ แม่ผมปิดคอมเมนต์โอเคไม่เป็นไรงั้น บาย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  วิธีที่สอง No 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 วิธีที่สาม ทำไมไปได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เอ้าวิธีที่สี่ ใช้สีนี่แหละ วิธีที่ห้า เต็มผมนะครับ ว่า ผมอ่ะ ผ้ามันเปื้อนอยู่แล้ว ผ้ามันเปื้อนอยู่แล้วแหละ อืมค่อยๆ ก็เหมือนผ้าปกตินั่นแหละ สวยงาม สวย ก็เดือดอย่างนั้นแหละ วิธีที่สองเฮ้ยเรียกพี่ไดโนเสาร์ดีกว่า นี่พี่ไดโนเสาร์พับให้หน่อย อืม พับให้หน่อย นี่ก็พับผ้าไปวิธีที่สาม อืม ทำยังไงวะถึงพับผ้าเป็นเนี่ย ค่อยๆ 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 ก็อีกขั้นหนึ่ง หรืออีกขั้นหนึ่งต่อไป นี่เหรอกันวิธีพับผ้าอืม วิธีที่สี่อืม ใช้ได้ไหมเนี่ย โดนเขาด่าแน่เลยพับผ้าไม่เป็น อ๋อ น้ำไง เท เน่ไม่ได้ผล วิธีที่ห้า ค่อยๆพับนะ ค่อยๆ ค่อยๆอ่อยๆ ค่อยๆนะ นี่ไง วิธีพับผ้าที่ถูกต้อง <gasps> เขาว่าลมหายใจเข้าเหรอ ลมหายใจเข้า ต่อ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 
หายใจออก
ลมหายใจออกโอเค เดี๋ยวหน้าก่อน
ดอกไม้บาน
ดอกไม้บานมีจะมีเลยข้าไปก่อนนะ
ผู้ให้
นี่ไงปูผาใหญ่กว้างไม่จะเหมือนปู
สายน้ำช่ำเย็น
น้ำสายน้ำช่ำเย็น เสียงที่สองเสียงน้ำ โอเคเสียงน้ำเหรอ เสียงพลุ วิธีที่ถูก เอ้ยเอ้ยเห็นไหมล่ะ สมน้ำหน้า สมน้ำหน้าเฮ้ย เฮ้ย โอ้นาฬิกาปลุกแต่เช้าเลยฮะ นี่ มืดอยู่เลยฝนตกก็ด้วย อะไรก็ไม่รู้ อ่ะโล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 ไม่ไม่เน็ตเน็ตอีจิจิอ่ะมิมิมิไอ้ไม่จะดังเลย อืม